ครับต่อไปเป็นทักษะการวาดกระบี่เข้าแล้วก็วาดกระบี่ออกนะครับเราจะอยู่ในท่าตรงครับเป็นท่าพร้อม ท่าต่อไปครับก็จะเป็นการยืนในท่าของการคุมรำนะครับ พอคุมรำเสร็จนะครับเราจะวาดกระบี่จากทางด้านขวามาทางด้านซ้ายครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการรำด้านข้างพร้อมกับวาดกระบี่ออกนะครับเป็นการจบในการวาดกระบี่เข้าแล้วก็วาดกระบี่ออกนะครับเดี๋ยวมาฝึกปฏิบัติพร้อมกันเลยครับ ยืนในท่าคุมรำนะครับเท้าขวาเป็นเท้านำส่วนเท้าซ้ายเป็นเท้าตามครับมือจับจีบกระบี่นะครับจับลักษณะนี้ แขนท่อนบนกับแขนท่อนล่างทำเป็นมุมฉากโกงกระบี่ชี้ออกด้านนอกนะครับปลายกระบี่ชี้ไปด้านหลัง ทำขนานกันกับพื้นนะครับ วาดกระบี่ ไปทางด้านซ้ายนะครับ พร้อมกับหมุน ข้อมือให้โกงกระบี่ออกไปทางด้านซ้ายของลำตัวลักษณะนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นการรำด้านข้างครับเหมือนเดิม หมุนข้อมือขึ้นนะครับปลายนิ้วอยู่เสมอระดับหูของตนเองครับ พร้อมกับวาดกระบี่ออกนะครับเหยียดแขนไม่สุดครับปลายกระบี่ชี้ไปด้านหน้าหมุน มือซ้ายครับ จับจีบนะครับพอมาสุดด้านหลังหมุนข้อมือเข้า แล้วก็ ยกแขนเข้ามานะครับแขนท่อนบนกับแขนท่อนล่างทำมุม90องศาลักษณะนี้ครับเหมือนท่าคุมลำ ก็จะเป็นการจบในท่าของการวาดกระบี่เข้าแล้วก็วาดกระบี่ออกครับ